ซื้อมะม่วงมา สามสิบ กิโลกรัม กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เน่าไป เจ็ด กิโลกรัม ที่เหลือนำไปขายกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ได้กำไรหรือขาดทุน เท่าใด โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์เรื่องการค้าขาย พี่ขิมขอปูพื้นฐานให้สักเล็กน้อยนะครับ เราต้องรู้ว่าราคาขายเนี่ยมันเกิดมาจากเอาทุนบวกกำไร หรือว่าอาจจะลบกับขาดทุนก็ได้นะ ซื้อมะม่วงมา สามสิบ กิโลกรัม กิโลกรัมละ สามสิบ บาททุนของเราก็คือเอาสองตัวนี้แหละมาคูณกันเราจะได้เลข เก้าร้อย มานะครับ ทีนี้ถัดไปตอนที่จะขายและดันเน่าไปเจ็ดผล แสดงว่าจาก สามสิบ กิโลกรัมก็เหลืออยู่แค่ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ถูกไหม ตอนขายเนี่ยขายออกไปกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท แต่มันเหลืออยู่แค่ ยี่สิบสาม กิโลกรัม เอาสองอันเนี้ยคูณเข้าไปกลายเป็นแปดร้อยห้า บาท อย่าใส่ช่องผิดนะครับ แปดร้อยห้า บาทต้องใส่ช่องราคาขายนะครับทุกคน จากตัวเลขทุนมา เก้าร้อย แต่ตอนขายได้ แปดร้อย กว่าขาดทุนแน่นอน โอ้ย ไม่มีพื้นที่และขอขยับนิดนึงนะครับ ที่เหลือคือการแก้สมการจาก เก้าร้อย เนี่ยย้ายไปลบหน่อยแปดร้อยห้า บาท ลบออกไป เก้าร้อย บาท ขาดทุนแน่นอน ดังนั้นข้อนี้ครับ ขาดทุนอยู่ เก้าสิบห้า บาท มาดูตัวเลือกกันดีกว่านะครับ หนึ่ง ไม่ใช่ สอง ไม่ใช่ สี่ ไม่ใช่ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สาม นะครับผม